ครับสวัสดีครับและนี่คือเกม SCUM ก่อนอื่นขอนั่งพักก่อนแป๊บนึงนะครับผม เหนื่อยนั่งพักก่อน <laughs> มาถึงก็เหนื่อยเลย แม่เกมนี้นี่ภาพสวยจริงๆเลย โอเค ภาพสวยจริง ต่อยใครแล้วเนี่ย ถุงมือแดงด้วยเหรอ ตอนนี้ผมก็ เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับผม งม ปูปูปลาปลา ไปนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับผม อาจจะยังไม่รู้เรื่องพวกระบบพวก วิธีการคราฟอะไร ขนาดนี้ตอนนี้รู้อย่างเดียวเนี่ยนั่งเนี่ย รู้อย่างเดียวเนี่ยที่รู้ก็คือนั่ง <laughs> ใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วมีความรู้อะไรสามารถ คอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่อ่านทุกเม้นต์นะครับ ไปตอนนี้เราก็ออกเดินทางดีกว่าเนาะ ขอหา ฟาร์มของสักนิด ไม่ได้อัพไอ้นี่มาเข็มทิศมาดูเข็มทิศไม่ได้ดูทิศไม่ได้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยว เราขอไปฟาร์มหาของก่อนตอนนี้อยากได้กระเป๋ามากเลยยังไม่มีกระเป๋าเลย ข้างหน้านี่อะไรอ่ะใช่บังเกอร์ไหม เฮ้ยเสียงซอมบี้แต่ไหนมาเสียงซอมบี้มาแต่ไหนเอาไว้นี่ไงนี่ไง ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น มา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  โอ้ยธนูยิงไม่โดนเลย โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่แต่สองนัดเดียว นัดที่สามนี่ตาย ธนูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะแต่พอใช้ได้อยู่ แต่ยิงในระยะประชิดนี้ผมว่าไม่ค่อย work ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เอ๊ะมีแค่ลูกตากับอะไรเนี่ย ไม่ค่อยดีเลย โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มของข้างในดีกว่า ข้างในน่าจะมีของดีรออยู่ อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟคนไทยนะครับผม โอเคไหนลองเปิดเข้าไปดูซิมีอะไรเอ่ย มีอะไรให้เราฟาร์มบ้าง ลูกกระสุน ลูกซองเหรอ กระเป๋าไม่มีนี่สิปัญหาเนี่ยอยากได้กระเป๋ามากเลยเอาอะไรทิ้งดีฮะเอาเศษผ้าทิ้งแล้วกัน มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรเลย ของจะเกลือไหมเนี่ย เซิร์ฟเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขอฟาร์มสักครู่นะครับผมอาจจะใช้เวลาสักครู่ นี่เราเจอน้ำเข้าให้ละขวดน้ำ ไม่อย่างน้อยก็ไม่อดตายละไม่อดน้ำละ นี่ทำอะไรได้บ้าง ดื่มอ่ะดื่มก่อนเลย โอเค แล้วก็ขวด จะเก็บ ไว้ดีไหมเก็บไว้ก็ได้ มันสามารถแบบ ไปกรอกน้ำเพิ่มเติมได้อันนี้ซองปืน โอเคดีอยู่นะถือว่าดีอยู่นะ มีซองปืนให้ด้วย เสื้อแขนสั้น แล้วก็ มีอะไรอีกมีอะไรให้ฟาร์มอีกไหม มีอะไรให้เราโดอีกบ้าง ในบ้านหลังนี้ ของยังไม่ค่อยมีเลยยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่กระเป๋าก็ยังไม่มีอะไรใส่ของอ่ะ สงสัยเราคงต้องได้คราฟเองละมั้ง กระเป๋าก็คราฟยาก มากเนี่ย เล่นคนเดียว หน้ากากหน้ากาก ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ฮะเจอหมวก เจอหมวกปราบจลาจลโอเคเฟี้ยวเลยอย่างงี้ กันหัวกันหัวได้ละ สุดยอดมากเลยเฟี้ยวเลย อันนี้อะไรล็อกปิกเหรอเอาไปด้วยเอาไปด้วย ของไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบ พื้นที่ไฮรูนอ่ะเฮ้ย เจออะไรกระเป๋าโอ้โหกระเป๋าใหญ่ด้วย อย่างนี้อย่างที่ต้องการเลยดีเดะ อ่ะในโรงนอนมีอะไรให้เราบ้าง หมวกทหารหมวกทหาร มีอะไรอีก มีอะไรเอ่ย มีแว่นเอาไปทำไมปะถูแว่น อันนี้อะไร ถุงมือทหารโอเคมีถุงมือแล้ว ในเมื่อเราฟาร์มเสร็จแล้วก็เดินทางต่อแล้วกันแต่ระหว่างนี้เจอซอมบี้เฉยเลย โหมี2ตัวด้วยฮะยิงไม่โดน โห skill ยิงกากมากเลย skill ยิงผมนี่ติดลบหรือเปล่าเนี่ย โดนไป1นัด ไม่โดน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โหอึดจังเนี่ยยิงไปตั้งหลายนัดแล้วยังไม่ตายเนี่ยลูกธนูจะเบิดก่อนไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตายสักที ไหนถ้าเรา search ศพซอมบี้เราจะได้ชุดเกราะที่มันใส่อยู่ไหมเนี่ย แป๊วมีอะไรก็ไม่รู้ โห เดี๋ยวเราค่อยมาลงบังเกอร์กันตอนนี้ยังไม่มีคีย์การ์ดเลยเดี๋ยวขอหาคีย์การ์ดก่อน เฮ้ยซอมบี้หลบพุ่มเหรอ ถือธนู ไหน ลองดูหน่อยสิ ให้โดนไหมเนี่ยเฮ้ยว้าวไปหนึ่งนัดละ โดนเสียงดังอื้อนี่โดน เฮ้ยมาแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ปักหัวเลย ขอลูกธนูคืนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้เดินทางต่อมาสักพักแหละไกลแล้ว ไกลมากเลยนี่ตัดคลิปเอานะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นี่ก็เดินทางยังไม่มีจุดหมายเลยเดี๋ยว เราจะไปไหนตอนนี้เราอยู่D0 D0 เราจะไปไหนดีอะ ข้างหน้าอะไรอะ อ๋อซากรถซากรถ ทำไมไม่มีรถดรอปสักคันเลยวะ ขี้เกียจเดินแล้วเนี่ย โอ้เหนื่อยแล้วขอนั่งพักก่อนแล้วกัน ขอนั่งพักก่อนแรงก่อนสักนิด วิ่งมาไกลมากแล้วเนี่ย รถก็ไม่มี เดินเท้าอย่างเดียว เราจะเอาไงดีเราจะไปไหนดี หายเหนื่อยละเดินทางต่อ นี่มีน้ำอะไรน้ำอารมณ์กระป๋องเหรอ อันนี้อะไรอันนี้โค้กอ่ะ เสียงซอมบี้มาแต่ไหน แม่กุญแจเฮ้ย มาอีกละซอมบี้มา โอ้โหยิงนัดเดียวไม่ตายอะธนูอะ ช้าก็ช้าผมว่าเริ่มไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย สองนัดเรายังไม่ตายเลย เอา อะไรเนี่ยมันขี่คอกูเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยติดบล็อกซอมบี้เฮ้ย ติดบล็อกซอมบี้เอา อยู่ๆนึกอยากจะตายก็ตายมึงนี่โอ้ เป็นแผลเลยโอ้ไม่เป็นไรแค่C1เอง พันแผล เดี๋ยวเลือดไหลตาย กำลังฟาร์มเพลินๆเลยโห อ่ะผ่านไปอีก ตีจนชุดรูนหมดแล้วเนี่ย โอ้ตัวยังไม่หายแดงเลยเนี่ย ขอฟาร์มตรงนี้อีกสักนิดแล้วกัน มีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย เลือดยังไม่หายเจ็บเลยเนี่ยเฮ้ย มีแมงกะไซ มีแมงกะไซแต่ไม่มีล้อกำมากเลยทีนี้ <laughs> แล้วจะขับยังไงเนี่ยโอ้ ไม่มีเลยสักล้อมีแต่โครงเฮ้ย ตรงนี้มันมีรอยแคมป์ไฟมัน ผมว่ามันรถคนอื่นหรือเปล่าวันนี้ แต่มันก็ไม่ได้ล็อกนะ เราก็อุตส่าห์เตรียมล็อกมาซะเยอะเลยเผื่อแบบจะเจอรถเนี่ยจะได้ล็อก จะได้ขับล็อกมาล็อก แหมเจอรถ แต่ไม่มีล้อ มีอะไร ของไม่ค่อยดีเลย มีอะไรแต่ก็ไม่รู้แต่ละอัน ปงปืนอะไรนี่ไม่เคยจะเจอเลยอ้าวแล้วตัวละครเป็นไรเนี่ย อ้าวอ้วกเฉย เป็นไรอ่ะ เอ้ยอ้วก แย่แล้วทีนี้ <laughs> อาการมันเป็นยังไงพ่อโนม อ๋อท้องว่างเหรอ กินอะไรเดี๋ยว มีอะไรอ่ะอ๋อมีขนมเยอะ โอเค ฮะมีอิ่ม มีอิ่มอีก ของกินก็หมดแล้วไม่มีอะไรกินได้แล้วมีแต่น้ำ แย่แล้วทีนี้ ตุยแน่ ตุยแน่ แล้วตุยแน่ ยา เก็บยาไปสักหน่อยโอเค เพื่อได้ใช้ นี่ก็ยาแก้ปวดแก้ปวดกินได้ไหมท้องว่างท้องว่างไม่ได้ปวดท้อง นี่ก็ มีล็อกอีกละ เก็บไม่ได้อีก กระเป๋าเต็ม โอ้ท้องร้องเลย นี่เฮ้ยนี่มันกล่องใครเนี่ย กล่องไม้ล็อกซะด้วย ผมว่าแถวนี้มันต้องมีคนมาแบบมาฟาร์มแล้วครับกล่องทิ้งไว้แน่เลย กล่องล็อกซะด้วย ข้างในมันน่าจะมีอะไร ของดีเปล่าเลยล็อกเนี่ย แล้วเจ้าตัวมันไปไหนอะ สงสัยเราต้องระวังละ มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ โอเคทำอะไรไม่ได้อะกล่องมันล็อกอยู่อะ เอาไปซ่อนได้ไหมอะ โอเคไปเตะก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ช่างมันเลย โอเคไปละ ไม่น่ามีอะไรละน่าจะฟาร์มไปหมดละ ตอนนี้กระเป๋าก็เต็มแล้วด้วย ว่าแต่เราจะไปยังไงอะมีซอมบี้อยู่ข้างหน้า อ้อมไปแล้วกัน เราไม่อยากมีปัญหากับนายอะ อย่าตามมาแล้วอุ้ยตรงนี้ก็มีซ้ายมือก็มีโอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วมาเต็มเลยทีนี้อันเลิศเต็มเลยซอมบี้ เอาไงดีเอาไงดีโอ้โห เฮ้ยเป็นฝูงเลย หนีทันไหมเนี่ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเอ้ยประตูไม่มีปิดอีกเอากำเฮ้ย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 ซิกแซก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 ทางออกกระโดดออกหน้าต่างนี้แล้วกันโอเค เออตามไม่เลิกเลย โอ้โหเสียงตามหลังมา เอาไงดีเอาไงดี ชิบหายแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วธนูธนูธนู ธนูยิง โอ้ยิงยิง โอ้ยเหนื่อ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 ย เหนื่อยเหนื่อยวิ่งไม่ได้เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยโดนหนึ่งนัด สองนัด เอาไม่โดนยิงว่าวอีก ตายล่วงเป็นหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอเค เรียบร้อยแล้ว เกือบตายเนี่ย โอ้เกือบเอาชีวิตไม่รอด โอ้บาดเจ็บ จะไม่เป็นไร41 41ไหวไหว เดี๋ยวพันผ้าเดี๋ยวก็หาย ว่าแต่ซอมบี้ที่เหลือมันอยู่ไหนอะผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้41พันผ้าไปอีก โหจอเทาเลย ฮะ พันอีกจะได้หาย โหเลือดเหลือ22เองเกือบไปแล้ว ธนูก็ยิงช้าเลยเกินเนี่ย ไม่ทันใจเลย ปืนก็หายากยากปืนเนี่ย ไม่หายอีก พันไปอันนี้ C2 โอ้ใช้ผ้าเปลืองหน่อย C2 วัยรุ่นจอเทาเลยไม่ล่ะทีนี้ มาทีตัวละผมไหวหมดแหละแต่นี่โหวิ่งตามเป็นฝูง อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยเรือ ตัวละครมันเรือนะไม่ใช่ผมเรือ <laughs> กินอิ่มหรือไงมันเรือเนี่ยโอ้ โหเจ็บขา กระเติงกระเติงมาแล้วกัน ไม่มีอะไรเลยเก็บแต่ธนูแล้วกัน กระเป๋าก็เต็มแล้วไม่สามารถเก็บอะไรได้อีกละ โหกว่าจะหาย อีกสักพักแหละ นะหมอบ รอเลือด ตอนนี้มองอะไรก็เป็นสีเทาไปหมดเนี่ย นะนั่งพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอเลือดเพิ่มกันนะ ค่อยเดินทางต่อ หรือเราจะตัดจบ แค่นี้ก่อนเอาไงดี อันนี้ก็เจ็บหนักอยู่เลยนะเนี่ย งั้นเอาไปแค่นี้กันแล้วกันนะตอนแรก ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยังไม่รู้เลยจะเล่นยังไงระบบเกมยังไงเนี่ยเดาล้วนๆเลย เคยดูแต่คลิปคนอื่นเล่นนะมันเหมือนมันง่ายอ่ะแต่ลองมาเล่นดูแล้วโอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคตอนแรกขอเอาไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันตอนหน้า